เกิดมาเนี่ย ชีวิตไม่ใช่เป็นอยู่ มีกินร่ำรวยเท่านั้น ไม่ใช่ จะมาเพื่อสร้างบุญ สร้างกุศล ไปสวรรค์เท่านั้น แต่ประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่และประโยชน์สูงสุดถึงพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ก็คือประโยชน์ยอดเยี่ยมประโยชน์ที่เลิศนี่แหละ ประโยชน์ที่เลิศยังไงก็คือประโยชน์ที่ทำให้จิตนั้นตื่นรู้จากการหลับไหล ที่การ ยังเวียนว่ายเวียนตายเวียนเกิดอยู่เนี่ยอันนี้คือประโยชน์ ที่เราได้ต้องอย่างนั่นแหละก็คือประโยชน์เกิดมาเป็นมนุษย์หรือว่าประโยชน์ในการที่จะไปเกิดบนสวรรค์แต่ประโยชน์สูงสุดคือนิพพานนั่นก็คือหยุดการเกิดได้เข้าถึงยอดเยี่ยม